ครับมาดูการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแบบละเอียดแบบฉบับภาษาไทยแล้วฉบับบ้านๆนะฮะโดยที่คนไม่เคยเปลี่ยนถ่ายน้ำมัน หรือคนที่ไม่เป็นช่างสามารถเปลี่ยนเองได้ โดยง่ายนะครับโอเคครับเดี๋ยวมาดูกันครับ มาดูการแกะฝาข้างนะครับหรือ ฝั่งที่เราจะทำการเติมน้ำมันเครื่องของ CF Moto นะครับ X1000 นะครับ ฝาข้างของเขาจะอยู่ทางด้านขาซ้ายนะฮะหรือทางฝั่งเกียร์นะครับ เวลาเราจะทำการแกะนะครับ ตัวนี้นะฮะโดยหลักของเขาจะมีสลักอยู่2อันอยู่ตรงนี้กับตรงนี้นะครับเป็นตัวสลักเป็นเดือยมาแหลมๆเป็นแบนๆ2อันนะครับเวลาแกะห้ามแกะฝั่งนี้เด็ดขาดนะครับถ้าแกะฝั่งนี้ดึงออกหักทันทีนะครับ ตัวล็อกจะหักทันทีการแกะที่ถูกต้องนะครับเราต้องแกะฝั่งนี้นะฮะฝั่งนี้เขาจะมีเดือย3จุดเป็นเดือยเป็นหมุดลงไปนะครับแล้วก็เป็นยางโอลิงอยู่ข้างในนะครับเวลาดึงนะครับค่อยๆดึงออกนะครับค่อยๆดึงออกนะฮะถ้ารถนานๆนะฮะจะดึงออกยากนิดนึงนะฮะแต่ถ้า ใครถ้าดึงออกมาแล้วให้ใส่จาระบีเข้าไปนะมันจะลื่นนะครับ จะลื่นแล้วก็จะค่อนข้างออกง่ายนะฮะเวลาดึงออกดึงลักษณะนี้นะฮะแล้วก็ค่อยๆถอยหลังให้มันถอยหลังเป็นลักษณะนี้นะฮะ ปิ้นเขาจะมีอยู่ตรงนี้นะครับ นะฮะนี่คือหมุด3ตัวนะครับตัวนี้1 2 3คือตรงนี้เลยนะครับ1 2 3นะครับแล้วก็ตรงนี้เขาจะมีปิ้นล็อกอีก2ตัวนะฮะ เมื่อเราดันฝาลงไปปุ๊บแล้วก็กดให้มันล็อกมานะฮะล็อกมาลักษณะนี้นะฮะ2ตัวก็ นะครับมันจะแน่นนะครับแต่ถ้าใครมางัดฝั่งนี้นะครับมันจะหักทันทีหลายๆท่านนะฮะมาหักฝั่งนี้พังหมดนะครับ ตัวขาล็อกหักหมดเลยนะครับอันนี้ไม่ได้นะขาล็อกเขาจะเป็นลักษณะนี้เนี่ยนี้นะฮะ นะครับคือการแกะที่ถูกต้องต้องแกะทางด้านหน้านะครับ ถ้าแกะฝั่งด้านหลังพังนะครับตัวขาปิ้นหักนะครับ ตัวนี้นะครับเมื่อเราแกะแล้วทำความสะอาดโดยรวมแล้วนะครับเราก็ยิงจระบีหรือฉีดลูปฉีดน้ำมันลงไปก็ได้เพื่อให้เวลาใส่เข้าไปมันจะลื่นนะครับหรือดึงออกต่อไปจะง่ายนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูขั้นตอนการแกะตัวนี้นะครับตัวนี้เราต้องใช้เบอร์ 10ในการแกะนะครับเพื่อทำการเปลี่ยนถ่ายนะครับ ตัวกรองนะครับตัวกรองน้ำมันเครื่องนะครับ เพื่อจะสะดวกในการเติมหรือถ่ายนะครับโอเคครับมาดูขั้นตอนต่อไปกัน ครับ น็อตถ่ายน้ำมันเครื่องนะฮะจะใช้บล็อกเบอร์นะครับ19นะครับ ท่านใดนะครับที่นะครับจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับโดยที่เราไม่ใช้ประแจปอนนะครับให้มีปากกาเมจิกหรือปากกา mark 1ตัวนะฮะในการ mark ไว้ก่อนเวลาเราจะขันเข้านะฮะเราจะได้ไม่ขันเกินจนเกินไปนะฮะจะได้ขันพอดีหรือมากกว่าเดิมนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเมื่อเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเนี่ยฮะแหวนที่เป็นรองเนี่ยฮะมันจะบางลงนะครับแล้วก็อาจจะต้องขันเพิ่มไปนิดนึงแต่เราจะไม่ขันเกินจนมันขาดหรือมันเสียนะฮะนี่คือการแก้ไขแบบง่ายๆนะครับสำหรับท่านที่ไม่มีประแจปอนโดยหลักน็อตตัวนี้เขาจะมีปอนของเขาอยู่แล้วนะฮะว่าขันกี่ปอนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับตัวนี้ที่สีแต้มนะฮะเป็นการ mark นะฮะว่า เวลาเราจะใส่น็อตใหม่นะครับให้มันเข้ามาที่ตำแหน่งเดิมหรือมากกว่าเดิมนิดหนึ่งนะครับนิดเดียวนะครับ ถ้าเราไม่ mark ไว้นะครับปัญหาที่เกิดคือเวลาขันน็อตมาจะเกินนะฮะเราแต่ละคนจะไม่รู้กำลังตัวเองว่าเราจะขันขนาดไหนนะฮะเรา mark ไว้นะครับจะทำให้นะครับเวลาขันกลับนะครับจะพอดี ประมาณนี้นะครับจะทำให้น็อตไม่เสียนะครับหัวไม่เสีย นะครับ ครับตัวนี้คือ น็อตนะครับ ใต้แข็งเครื่องนะฮะที่เราถ่ายน้ำมันออกนะครับจะเห็นว่าตรงกลางเขาจะมีแม่เหล็กนะฮะในการ ดูด เหล็กนะฮะหรือเศษกากเหล็กต่างๆนะฮะที่มันหลุดมาจากเครื่องนะฮะมาเกาะไว้ตรงนี้นะฮะเพื่อไม่ให้ขึ้นไปด้านบนนะครับ ตัวนี้สำคัญมากนะฮะเมื่อเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเราต้องทำการเช็ดตรงนี้นะฮะให้สะอาดนะครับเพราะว่า ตัวนี้นะฮะมันจะเป็น เมือกครับเมือกเหล็กนะครับเป็นเมือกเหล็กเราต้องทำความสะอาดก่อนที่เราจะใส่กลับเข้าไปนะครับ ตัวนี้สำคัญนะฮะต้องทำความสะอาดก่อน โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็เป็นการแกะนะครับ กรองน้ำมันเครื่องนะครับตัวนี้นะฮะโดยหลักนะครับ อาจจะมี mark มาจากโรงงานหรือไม่มี mark มานะครับ mark ก็คือ mark จุดที่ น็อตขัน สูงสุดไว้นะครับคือตามปอนด์ที่เขากำหนดไว้นะครับ ตัวนี้เราสามารถเอาปากกา mark หรือปากกาเมจิกมา mark ไว้ก่อนนะก่อนที่เราจะถอดนะฮะถ้าไม่มีปอนด์นะครับ นะฮะตัวนี้จะอยู่ที่10นิวตันนะฮะจะอยู่ที่10นิวตันนะฮะแต่ถ้าเราไม่มีประแจปอนด์นะครับให้เราใช้ ทำการ mark ไว้เวลาเราขันกลับที่เดิมจะได้ไม่ผิดนะครับและจะได้ไม่เกินหรือไม่ขาดนะครับ โอเคครับ น็อตตัวนี้นะครับจะใช้เป็นเบอร์8นะครับเป็นบล็อกเบอร์8นะครับในการถอดนะครับ เมื่อเราใส่ กรองน้ำมันเครื่องใหม่ไปแล้วนะครับก็ต้องกดดันให้สุดนะฮะให้มันเสมอกันนะครับ เขาจะเสมอกันนะครับแล้วก็ไอตัวที่สำคัญอีกตัวหนึ่งคือ O-ring นะฮะ O-ring เนี่ยโดยหลักนะครับโดยหลักของเรานะครับเราต้องเปลี่ยนใหม่นะฮะเพราะว่า O-ring นะฮะมันจะมีการทรุดตัวนะครับจะมีการทรุดตัวนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับเวลาเราสั่งกรองของ CF ก็ต้องสั่ง O-ring ไปด้วยนะครับเพราะว่าตัวนี้จะทำให้น้ำมันไม่ซึมออกที่ฝาตัวนี้นะครับ โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการ เติมน้ำมันนะครับน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเครื่องที่ใช้ก็จะเป็น 10-40 นะครับ synthetic แท้ 100% นะครับตรงน้ำมันเครื่องตัวนี้นะครับจะใช้น้ำมันอยู่ที่ 2.5 ลิตรนะครับ น้ำมันเครื่องที่เราใช้นะครับจะเป็น 10-40 นะฮะจะมีอยู่2ตัวนะครับคือตัว Amsoil Matrix นะครับ เป็นตัวเกรดพิเศษนะครับตัวนี้จะ1,000 กว่าบาทนะครับตัวนี้ 1,200 นะครับ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับก็เป็น ATV UTV เหมือนกันตัวนี้ก็1,000 กว่าบาทเหมือนกันตัวนี้จะ 1,400 บาทนะครับตัวนี้สำหรับ A และ UTV เท่านั้นนะครับ2ตัวมีคุณสมบัติพิเศษหรือว่าตัวนี้นะฮะเหมาะสำหรับ ATV ตัวนี้จะเหมาะสำหรับ UTV มากกว่านะครับ น้ำมันเราจะใช้เป็นตัวนี้นะครับ10 40 2.5 ลิตรนะครับ เติมน้ำมันเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ทำการสตาร์ทเครื่องนะครับ warm ไว้ประมาณนะครับ ไม่เกินนะครับไม่เกิน3นาทีนะครับแล้วก็ ดึงตัวเช็คน้ำมันนะครับว่าเขาอยู่ระดับไหนขีดไหนนะครับเมื่อเราเติมน้ำมันไปแล้วนะครับแล้วก็สตาร์ทเครื่องนะครับน้ำมันจะ flow เข้าระบบเข้า ตัวกรองน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็จะทำให้เรารู้นะครับระดับน้ำมันที่แท้จริงของนะฮะเครื่องนะครับว่าอยู่ระดับไหนโดยการหลักโดยการเช็คก็อยู่ลักษณะนี้นะครับต้องให้หัวทิ่มลงประมาณนี้ให้อยู่ขีดด้านบนสุดนะครับให้อยู่ขีดด้านบนสุดนะฮะ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ โอเคครับ ครับเมื่อเราทำการสตาร์ทเครื่องเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เราก็มาเช็คน้ำมันเครื่องนะครับเมื่อให้น้ำมันเครื่องวิ่งระบบแล้วนะครับเราก็มาดูว่า ของเขาอยู่ขีดไหนอยู่นะครับอยู่ประมาณกลางๆนะครับน้ำมันยังต้องเหลืออีกนะฮะ เหลืออีกนิดนึงนะครับเราต้องเติมเพิ่มนะครับเมื่อน้ำมันเข้าระบบแล้วนะครับการเช็คนะฮะว่าน้ำมันอยู่ระดับไหนให้เสียบลงไปเฉยๆนะครับอย่าหมุนลงไปนะครับให้เสียบประมาณนี้นะครับแล้วก็ดึงขึ้นมาเลยนะครับอย่าหมุนฝาอย่าปิดฝานะครับ อันนี้เราจะเห็นค่าที่แท้จริงของเขานะครับ ประมาณนี้นะครับเสียบแบบนี้นะครับการเช็คที่ถูกต้องนะครับถ้าหมุนแบบนี้ผิดนะครับ ถ้าหมุนลักษณะนี้ผิดนะครับการเช็คน้ำมันที่ถูกต้องคือเสียบลงไปเฉยๆนะครับครับมาเช็คอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อ ความมั่นใจนะฮะว่าอยู่ระดับไหนนะครับของระดับน้ำมันนะครับก็มาดูนะครับ ตอนนี้ระดับน้ำมัน นะครับ ก็นะครับยังไม่เต็มขีดนะครับยังไม่เต็มขีดของเขานะครับ คือโดยหลักน้ำมันนะฮะควรเต็มขีดนะครับ ควรเต็มขีดของเขาเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับครับ เรามาดูน้ำมันที่ถูกต้องกันนะฮะเมื่อเราเติมแล้วนะฮะเมื่อเราเสียบตัวเช็คลงไปนะครับ ระดับน้ำมันต้องอยู่ประมาณนี้นะครับอยู่ตรง ขีดบนพอดีนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับจะดูอีกข้างหนึ่งนะครับ จะอยู่ด้านบนพอดีนะครับนี่คือ เต็มสมบูรณ์ดีนะครับ เลยนิดหน่อยได้นะครับขาดนิดหน่อยก็ได้เหมือนกันแต่การเติมให้พอดีดีที่สุดนะครับการเติมให้พอดีดีที่สุดนะครับคืออยู่ตรงขีดบนสุดของเขาเลยนะครับคือตรงนี้นะครับ โอเคครับนี่นะครับประมาณนี้เลยนะครับอยู่ตรงขีดเป๊ะเลยนะครับ นี่คือการเติมแบบพอดีสุดๆนะครับ ตรงขีดบนพอดีนะครับ มาดูการเปลี่ยนน้ำมันเกียร์กลางกันนะครับ น้ำมันเกียร์กลางนะครับกับน้ำมันเครื่องจะแยกกันนะครับ น้ำมันเกียร์กลางนะครับ จะอยู่ด้านหลังนะฮะน้ำมันเครื่องจะอยู่ด้านหน้า นี่ต้องแยกให้ถูกนะฮะเติมผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับ เสียน้ำมันฟรีๆเลยนะครับ น้ำมันเกียร์กลางนะครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ main นะฮะเกียร์หลักในการเปลี่ยนเกียร์ต่างๆนะฮะเกียร์ low เกียร์ high เกียร์ R ต่างๆนะฮะตัวนี้น้ำมันควรใช้เป็นน้ำมันเกรดพิเศษหรือเกรดดีๆเท่านั้นเพื่อป้องกันการสึกหรอและเวลาเราเข้ามันจะลื่นนะครับ ถ้าน้ำมันแพงๆเนี่ยจะลื่นมาก แต่ถ้าน้ำมันถูกๆนะครับหรือทั่วๆไปนะครับ300-400 บาทไอ้ตัวนี้ก็เวลาเข้าก็จะอาจจะมีเสียงบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่น้ำมันที่เราใช้จะเป็นแอมซอยนะครับ ตัว1,300ตีว่า1,400 บาทนะครับ เวลาใส่เข้าไปนะครับ ตัวนี้เขาจะมี มิลลิลิตรของเขาอยู่แล้วว่าเติมเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อย่าลืมนะครับสำคัญนะครับ เกียร์น้ำมันเกียร์กลางนะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ อยู่ด้านนะฮะหลัง กรองน้ำมันเครื่องนะครับ อยู่ใกล้ๆกันนะครับ แต่ถ้าน้ำมันเครื่องเนี่ยอยู่ตรงนี้นะฮะด้านหน้าเลยนะครับ แยกกันนะครับ โอเคครับ มาดูน้ำมันเกียร์กลางกันนะครับ น้ำมันเกียร์กลางนะครับ หรือเกียร์หลักเรานะครับ จะใช้ 75 90 นะครับ จะใช้เป็นตัวนี้นะครับตามท้องตลาดก็จะเป็นของวอลเวอรีนนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดาเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ 75 90 นะครับ ต้องใช้เป็นตัวนี้เท่านั้นนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์กลางนะครับ หรือเป็นเกียร์ main นะครับ นี่คือความสกปรกนะครับ รถคันนี้วิ่งอยู่ประมาณ300กว่าโลนะครับ300กว่าโลนะครับ ก็สภาพประมาณนี้นะฮะ คือนี่คือสาเหตุว่าทำไมโรงงานเขาให้เรานะครับ run-in 400 โล แล้วต้องทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันทั้งระบบนะครับ เพื่อเป็นการเอาพวกเศษเหล็กเศษอะไรต่างๆ ที่มันสกปรกนะฮะออกมา แล้วก็คราวนี้ก็ใช้ได้ยาวเลยนะครับ 400 ก็ตอนนี้ต่อไปก็ใช้ได้ประมาณ 2,000 โล 2,500 แล้วแต่น้ำมันนะฮะที่เราใช้นะครับ ครับโดยหลักนะครับทั่วตวงนะครับน้ำมันนะครับ เราสามารถซื้อจากร้าน DIY ต่างๆ ได้นะครับ มันจะมีมิลลิลิตรบอกนะครับว่ากี่มิลลิลิตร น้ำมันเกียร์เรานะครับ น้ำมันเกียร์กลางเราจะใช้ทั้งหมด 600 มิลลิลิตรนะฮะแล้วเมื่อเปลี่ยนเสร็จนะฮะให้ดูขีดด้วยนะครับ เขาจะมีขีดของเขานะครับ ขีดของเขาจะเป็นลักษณะนี้นะครับ จะมีนะครับมีขีดบนอยู่นะครับ นี่เลยนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับของเขาก็จะมีขีดบนให้ดูอยู่ว่า ขีดที่ถูกต้องที่สุดคืออยู่ขีดบนสุดนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ โอเคครับน้ำมันตัวนี้จะใช้ 75 90 นะครับ หรือ 75 85 ก็ได้นะครับดูการเปลี่ยนน้ำมันเกียร์หน้านะฮะน้ำมันเกียร์หน้านะครับน้ำมันเกียร์หน้าก็จะอยู่ด้านนี้นะครับ จะเห็นอยู่ด้านนี้นะฮะด้านขาขวาของคนขับนะครับ หรือ ด้านล้อหน้าขวาคนขับนะครับ รูเดนของตัวเกียร์หน้านะครับห้องเกียร์หน้าจะอยู่ด้านหน้านะครับด้านล่างนะฮะอยู่ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคครับ ครับน้ำมันเกียร์หน้าจะอยู่ที่ 2.3 นะครับมิลลิลิตรนะฮะ 2.3 มิลลิลิตรนะครับหรือ 230 นะฮะหรือ ถ้าเติมแบบง่ายๆคือเติมจนล้นรูเติมนะครับถึงจะสมบูรณ์แบบนะครับ โอเคครับครับมาดูการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ด้านหลังกันนะครับน้ำมันเกียร์ด้านหลังนะฮะเติมตามสเปคโรงงานจะอยู่ที่400มิลลิลิตรนะฮะ400มิลลิลิตรด้านหน้าจะอยู่ที่230หรือเติมท่วมรูนะฮะรูเติมน้ำมันนะครับ รูเปลี่ยนถ่ายนะฮะหรือน็อตเปลี่ยนถ่ายจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ นี่เลยนะครับ จะอยู่ด้านล่างนะครับน็อตเปลี่ยนถ่าย นะครับตัวนี้จะเป็น รูเติมน้ำมันนะครับน้ำมันเกียร์นะครับ น้ำมันเกียร์ด้านหลังนะฮะน้ำมันเกียร์ด้านหน้าสุดหลังสุดจะใช้ 80-90 นะฮะน้ำมันเกียร์กลางจะใช้ 75-90 นะครับ เกียร์ด้านหลังเราจะใช้เป็นนะครับ 80-90 นะครับ ครับเมื่อเราทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเสร็จแล้วก็ต้องทำการล้างคราบน้ำมันต่างๆออกให้หมดนะครับแล้วก็ปิดฝา ตัวยึดนะครับ นี้เป็นการใส่ฝาตัวยึดนะครับ ตัวยึดตัวนี้จะเป็นตัวที่สำหรับปิดฝาอีกทีนะครับจะมีฝามาปิดอีกทีตัวนี้จะเป็นตัว จับนะครับฝานะฮะฝาครอบนะครับ โอเคครับ ครับมาดูหลักการใส่นะครับของฝานะครับ เราจะคล้องลักษณะนี้นะครับใส่จากด้านหลังมาด้านหน้านะครับ คือจะเป็นลักษณะนี้นะฮะใส่ไปแล้วก็ดึงลักษณะนี้นะครับ ดึงให้เป็นลักษณะนี้ตรงด้านหลังเขาจะมีล็อกของเขาอยู่นะครับ แล้วก็หารูนะครับหารู นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ หารูให้ตรงนะครับ เนี่ยรูตรงแล้ว เราจะรู้ได้ไงว่ารูตรงไม่ตรงลองกดเข้าไปดูครับ เนี่ยฮะคือเข้าแล้วครับ ตัวนี้ก็จะดึงไม่ออกแล้วนะครับตัวนี้ก็จะดึงไม่ออกแล้วนี่คือการใส่แบบ ถูกต้องนะครับคือล็อกจากด้านหลังนะฮะแล้วตบเข้ามาตบให้ ตัวครอบตัวนี้นะฮะเดินมาข้างหน้าแล้วก็ ดูจากช่องนี้นะฮะมันจะมีรู นะครับรูตัว ล็อกนะฮะแล้วก็ตัวหัวล็อกนะฮะให้มันตรงกันนะครับแล้วก็กดเข้าไปนะครับกดเบาๆนะครับ พอกดเข้าไปปุ๊บนะครับก็จะเรียบร้อยนะครับก่อนกดนะครับถ้าจะให้เข้าง่ายๆนะฮะเราต้องฉีดน้ำยาหล่อลื่นนะครับหรือน้ำมันนิดนึงนะฮะเวลามันกดเข้ามันจะได้กดง่ายๆนะครับไม่งั้นมันจะกดยากมากนะครับถ้าเราไม่ได้ ทาสารหล่อลื่นเข้าไปนะครับโอเคครับ